สวัสดีครับส.สมบูรณ์รุ่งเรืองยางยนต์นะครับ วันนี้ผมมารีวิวนะครับเป็นรถ Ford Next Gen นะครับตัว Bi Turbo นะครับตัวนี้เป็น 4x4 ด้วยนะครับ ลูกค้าก็จัดเต็มเลยนะครับสำหรับรถ Next Gen คันนี้นะครับคันนี้เป็น 4 ประตูด้วยนะครับแล้วก็เป็นขับ 4 ด้วยคันนี้ก็จัดชุดยกนะครับเป็นโช๊ค Profender นะครับกับล้อ KMC แท้นะครับ แล้วก็ยาง Toyo นะครับไซส์พิเศษมากนะครับไซส์ 305 55 R20 นะครับบอกเลยครับล้อสเปคนี้นะครับยางสเปคนี้นะครับ ติดนิดเดียวนะครับเรียกว่าแทบไม่ต้องตัดเลยนะครับ แต่งนิดเดียวคือจบเลยนะครับสำหรับ Next Gen นะครับแล้วก็คันนี้ก็คือต้องยกนะในสเต็ปยกนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองมาไล่กันเลยนะครับว่าคันนี้ทำอะไรบ้างนะครับสำหรับ Next Gen นะครับสีเหลืองทองคันนี้นะครับไป ลองมาดูนะครับคันนี้ก็เป็นยาง Toyo นะครับ เด่นๆเลยที่เห็นก็คือยางตัว Toyo Open Country นะครับตัว RT ไซส์305นะครับเดี๋ยวผมให้ดูไซส์ นี่เลยไซส์ยาง 305 55 R20 นะครับล้อเป็น KMC นะครับ544นะครับขอบ20กว้าง9นิ้ว Offset บวก18นะครับ แล้วก็คันนี้ก็ใส่เป็นปีกนกปรับองศานะครับกับโช๊คเป็นตัว monotube นะครับ sub tank ก็อยู่ด้านล่างนะครับติดตั้งตรงนี้นะฮะเดี๋ยวให้ดูด้านล่างด้วย เห็นไหมครับ sub tank ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่เป็นเสริมก้อนยกเข้าไปด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราไปเพิ่มค่า K มากนะครับ feel เนี่ยอาจจะตึงๆไปหน่อยนะครับลูกค้าต้องการนิ่มๆนะครับนุ่มๆเนาะแล้วก็ยางเป็นไซส์305กับล้อ9นิ้วนะครับบอกเลยนุ่มแน่นอนนะครับสเปคนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างด้วยนะครับด้านหลังก็นี่ครับ sub tank นะครับติดตั้งตรงนี้นะครับเห็นไหมครับของ Profender เนาะ ตัว Mono นะครับ 2.0 นะครับเดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะครับประมาณนี้เลย นี่นะครับ9นิ้ว Offset 18 นะครับ กับยาง 305 นะครับด้านหลังก็ เปลี่ยนโช๊คเนาะเห็นอยู่แล้วนะครับแล้วก็ มีตัวก้อนยกด้านหลังนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสาแหรกไปด้วยก็คือจบแล้วนะครับสำหรับด้านหลังนะครับ ปรับได้นะครับ8ระดับนะครับสำหรับตัวโมโน 2.0 ตัวนี้นะครับหน้าหลังเลย ล้อ KMC อ่ะเดี๋ยวเรามาไล่กันด้วยนะครับล้อเนี่ยเป็นล้อ KMC นะครับขอบ 20 กว้าง 9 นิ้วนะครับ Offset 18 นะครับ สีนี่สวยมากนะครับดุมากนะครับ โอ้โหฟอร์ดเนี่ยบอกเลยนะครับแนวเนี้ย หล่ออยู่แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะบอกนะครับ ทริคน้อยๆนะครับก็คันนี้ก็ นี่ครับ ตัวบังโคลนหลังเนี่ยก็ดัดนิดนึงนะครับด้านหน้าเนี่ยผมบอกเลยเนี่ยครับ ดัดตรงนี้นะ แล้วก็ตัดแค่เนี้ยตรงเนี้ยคือจบเลยนะครับเลี้ยวไม่ติดด้วยครับเรียกว่าห่างประมาณ1นิ้วเลยนะครับสำหรับ Next Gen คันนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูมุมนี้อีกหนึ่งทีนะครับ โอเค เดี๋ยวไปจบที่มุมเดิมนะครับ ใครที่สนใจนะครับสำหรับคนที่ใช้ Ford Ranger นะครับ ทั้งรุ่นใหม่และก็รุ่นเก่านะครับ ต้องการสเต็ปแบบนี้นะครับ ก็เข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับสำหรับ สาวก Ford เนาะหรือว่าค่ายอื่นก็ตามนะครับ ก็เข้ามาได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นสเต็ปเรียกว่าง่ายไหมก็ ไม่ง่ายนะครับ และก็ไม่ยากมากนะครับสำหรับ ใครที่ต้องการจะแต่งรถสไตล์นี้นะครับ ก็ล้อยางแล้วก็ช่วงล่างนะครับ ก็คือจบเลยนะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสำหรับ Ford Next Gen นะครับ ตัว Bi-Turbo ล่าสุดนะครับ กับยาง Toyo 30555R20 กับล้อ KMC แท้นะครับ โอเคครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ลืมเลยนะครับ เดี๋ยว ขอฝากเบอร์โทรทิ้งท้ายนิดนึงนะครับ ร้านมี 2 สาขานะครับ ร้านส.สมบูรณ์รุ่งเรืองยางยนต์นะครับ มีเบอร์โทรนะครับ 061-479-8290 ครับ แล้วก็ 096โทษทีนะครับ 0818688872 นะครับ โทษที โอเคครับ ใครที่ฟังไม่ทันนะก็ ลองกอกลับได้นะครับ หรือไม่ก็ทักไปที่เพจร้านได้นะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ